กัน คุณมนต์สวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับตัวทองคำเองนะคะสัปดาห์นี้คล้ายๆกันกับหุ้นเหมือนกันนะคะก็คือว่าปัจจัยที่ต้องตามเนี่ยก็มีสองเรื่องเลยเรื่องนึงเนี่ยเป็นในเรื่องของค่าเงินบาทเองนะที่ส่งผลกับตัวราคาทองในประเทศพอสมควรทีเดียวนะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองในประเทศเหวี่ยงจนถึงประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำได้นะคะแล้วก็ยิ่งถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะกดดันทำให้ราคาทองในประเทศมีการปรับตัวลดลงอันนี้คือเป็นปัจจัยแรกนะคะ
ครับ
ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่จะมีในกลางสัปดาห์นี้นะคะก็คือคล้ายๆกันกับตัวหุ้นเลยก็คือว่าถ้ามีการชะลอขึ้นมาหรือว่ามีการหยุดเนี่ยก็จะส่งผลลบกับตัวราคาทองคำอาจจะให้ทองคำมีการปรับตัวลดลงแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังคงมาตรการเหมือนเดิมนะคะก็ยังทำให้ตัวราคาทองคำยังอยู่ในกรอบค่ะและล่าสุดเองนะคะทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองก็มีการออกมาประเมินไว้นะคะว่าคาดว่าเฟดยังจะคงใช้มาตรการ คิว อี ต่อไปจนถึงสิ้นสิ้นปีนี้นะคะเพราะว่ามองว่า ก็ยัง สหรัฐเองก็ยังต้องการ นโยบายที่เข้ามากระตุ้นในในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะจนกว่าจะดีกว่านี้เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเองมีการประกาศตัวเลขยอดดุลบัญชีเดินสะพัดของสหรัฐซึ่งก็ถือว่าขาดดุลเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าจากไตรมาสที่แล้วนะคะยังไงสัปดาห์นี้ก็ยังต้องติดตามค่ะส่วนกรอบราคาทองคำนะคะสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญซึ่งถ้าเป็นเงินบาทเองก็จะอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นห้าร้อย ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับ ดูแล้วช่วงนี้นะครับหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ สองสาม ปีหลัง ราคาทองกับทิศทางตลาดหุ้นนั้นเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่จะแปรผันตามกัน เพราะว่าถ้าเกิดเงินออกมามากตลาดหุ้นแล้วก็ราคาทองก็จะพุ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าช่วงไหนถ้าเกิดเงินในตลาดโลกเนี่ยมันน้อยลงไปอย่าง คิว อี ที่อาจจะมีการชะลอเนี่ยก็ทำให้ทั้งดัชนีตลาดหุ้น แล้วก็ราคาทองซึมเซาลงมาได้ ต้องจับตาดูแล้วครับการประชุมเฟดของสหรัฐ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้จะมีผลอย่างไรกับบรรยากาศ